ต้องเก็บอะไรอย่าง อะไรของแม่
เอ้ยอะไรเหรอยังไงรู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ขาสั่นนะครับจูหดเหลือ4 นิ้ว ก็เขาบอกว่าต้อง
บล็อกหลัง
บล็อกหลังด้วย ฉีดยาสลบ ขนาดว่าให้ควายสลบเลย แล้วก็ต้องนอนโรงพยาบาลอีกหลายคืนหรือ1 คืน2 คืนไม่รู้ น่ากลัวมาก ก้อนเท่าลูกชิ้นเลยก้อนเนื้อ
ลูกปิงปองเลยอะ
ตอนนี้เลยมีไข่3 ฟอง รู้สึกเครียดมาก
จูหดเลย
จูหดเลย
เหลือ4 นิ้ว
ไม่รู้จะได้ พักฟื้น นานขนาดไหนเนาะ ไม่เคยผ่าตัดใหญ่เลย ต้องนอนตะแคงข้างด้วย เอาเข็มฉีดเข้าหลังเนี่ย
ก็เดี๋ยว มีลูกสองคนมาเฝ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจ้างโคโยตี้มาเฝ้าแทนนะ
สยอง ตอนนี้รับสมัครสาวสวยหุ่นอึ๋มมาเป็นพยาบาลพี่เลี้ยง
อ่า
2 คืน
สองคืน
ก็
กลาง
อย่าลืม
กลางวัน กลางวันเท่าไหร่กลางวันราคาเท่าไหร่พยาบาล กลางวัน1,500นะคะ
เอาแบบ
กลางคืน 5,000ค่ะ
ฟรีๆมีไหม
<laughs>
สยองมากขอกำลังใจจากแฟนคลับด้วย กลัวมากเสียวมาก หมอบอกว่าต้องผ่าไม่ผ่าตายแน่ๆอาการน่าเป็นห่วง
ไม่ผ่าไม่ได้เกิดเป็นเชื้อมะเร็ง
ครับ พี่ตะวันมีประกันหรือเปล่า <laughs> มีครอบคลุมหรือเปล่าพี่ตะวัน
<laughs>
ช่วยบอกด้วย
มีนี่ถ้าเจอเป็นเชื้อมะเร็งได้กี่แสนนะตอนนั้นน่ะ
ต้อง
โยนให้เลย
สงสัยต้องไปถามรายละเอียดที่พี่ตะวันละ
<laughs>
<laughs> อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็มาเยี่ยมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เครียดมาก
จูหดเหลือสี่นิ้ว
ปวดหัว ปวดหัวมากเครียดมาก ขอบคุณครับ